แล้วสื่อนี้เขาก็ยังกล่าวต่อนะฮะว่าเงินทุนของเนชาออโตโมบิลเนี่ยไม่เพียงพออีกต่อไปนะฮะโอ้โหเรียกว่าน่าสนใจนะฮะตั้งแต่ปี 2564 ถึงปี 2566 นะฮะผลขาดทุนสุทธิของเนชาออโตโมบิลเนี่ยอยู่ที่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับแอดได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับรถอย่าง Mazda นะฮะหรือว่าจะเป็น Nissan นะครับแล้วก็ตามด้วย Mitsu นะแล้วก็ค่ายรถ EV อย่าง MG นะแล้วก็ล่าสุดก็คือเจ้าฉางอัน Deepal S07 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยสนใจเข้ามาคุยเป็นจำนวนมากพอสมควรนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแอดมีอีกค่ายรถยนต์หนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่าสถานการณ์เนี่ยน่าสนใจนะฮะพอดีแอดเนี่ยไปเจอมาในเว็บบอร์ดนะฮะก็อยากที่จะมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยฟังกันนะครับค่ายนั้นก็คือค่ายเนต้านะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเนต้าจะมีเรื่องราวอย่างไรนะฮะเดี๋ยวนี้แอดก็จะนำมาฝากให้เพื่อนๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับแอดจะขอเข้าไปที่เว็บบอร์ดก่อนนะฮะของ Neta X นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้า Neta X เนี่ยสถานการณ์ในคลับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะแล้วพอแอดเนี่ยเข้าไปปุ๊บนะฮะก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับสำหรับเนต้านะฮะซึ่งคนนี้นะครับเขาก็มาโพสต์ประมาณสัก 6-7 วันมาแล้วนะฮะซึ่งเรื่องราวตรงนี้เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะครับเขาก็บอกว่าอย่าแผ่วฮะ1 เดือน 20 วันปัญหาฉ่ำชาร์จ DC ไม่เข้าเปลี่ยนกล่องใหม่เคลียร์จบ1เรื่องแม่เอ้ยมาใหม่อีกแล้วติหน้าหักเป็นหมาปลักเลยไม่เกินจริงผ่อนไปพังไปผ่อนหมดพังต่อไหมฮะ นอยอ่ะคุณนะโอ้โหสับสำเนียงเนี่ยค่อนข้างที่จะวัยรุ่นมากๆเลยนะฮะแต่ว่าใจความโดยรวมเนี่ยคือประมาณว่าเจอปัญหานะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับการชาร์จ DC นะฮะตรงนี้เขาก็บ่นนะฮะว่ายังเกิดปัญหาอยู่นะครับคนแรกเขาก็บอกนะฮะว่าเห็นแล้วใจเสียเลยอ่ะเพิ่งรับรถมาชาร์จ DC ไม่เข้าเพิ่งเคลียร์จบไปเหมือนกันนะครับโอ้โหคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะฮะอีกคนนึงเขาก็บอกว่าปีนี้จะเข้าชิงตำแหน่งขวัญใจรถสไลด์กับยี่ห้อหนึ่งเหรอครับโอ้โหนี่ถ้าหมดระยะประกันตัวรถมาไม่บันเทิงกันจ้าละวันเลยเหรอครับเนี่ยนะฮะอีกคนนึงเขาก็บอกว่าของผมชาร์จ DC ไม่เข้าเหมือนกันครับทำยังไงถึงได้เปลี่ยนกล่องเป็นรอบที่2แล้วโอ้โหถือว่าปัญหานี่เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะฮะแต่ว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยเหมือนคนในคลับบางคนเขาก็มองไม่เห็นนะเขาก็ยังจะซื้อรถ Neta X นะเห็นคนก็บอกว่าจะไปทยอยออกมาเรื่อยๆนะฮะอีกคนนึงเขาก็บอกว่าใครที่เคยเจอปัญหานี้เวลาชาร์จแต่ละครั้งมันจะลุ้นหน่อยว่ามันจะชาร์จได้ไหมยิ่งเดินทางต่างจังหวัดต้องเผื่อระยะทางไว้เกิดจุดแรกไม่ได้ก็ต้องจุด2ก็ต้องไปถึงไม่งั้นเสียค่ารถลากแน่นะครับโอ้โห อีกคนนึงแล้วกันนะฮะเขาก็บอกว่า Neta V ทำไว้ดีมากไม่น่าเลยนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อความที่น่าสนใจนะฮะสำหรับคนที่ใช้ Neta X นะครับ ปัญหาเรื่องการชาร์จเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่หมดนะครับ อีกคนนึงเนี่ยประมาณ 5 วันที่แล้วเหมือนกันนะฮะเขาก็มาเล่าให้ฟังว่ารับรถมาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ก็ได้เจอปัญหาที่พอจะทราบอยู่แล้วจากกลุ่ม ว่ามีโอกาสที่จะชาร์จ DC ไม่เข้านะครับ และเขาเนี่ยได้ย้ำกับทางเซลล์และศูนย์บริการก่อนออกแล้วว่า ขอให้พาไปชาร์จ DC ให้หน่อย แต่ทางเซลล์แจ้งว่ารถชาร์จเต็มจากศูนย์แล้ว ให้รอ 1-2 วันหลังใช้งาน จะชาร์จไฟค่อยไปกับเซลล์ก็ได้ อีกอย่างเซลล์การันตีว่าของศูนย์บริการนี้ตั้งแต่ขายรถรุ่นนี้มายังไม่เจอปัญหา และแล้วแจ็คพอตก็แตกที่เราจนได้ แฟนจะขับรถ EV คันแรกของบ้านจากสุราษฎร์ธานีกลับพังงา เพราะว่ามีงานตอนเช้า ขับไปสถานะแบตเหลือ 40% ประมาณการวิ่งไว้ที่ 220 กิโลเมตร เลยตัดสินใจว่าจะลองเข้าปั๊มชาร์จก่อนเลยดีกว่า เข้าปั๊มปตท.แล้วกัน แต่จุดๆๆชาร์จไม่เข้าจ้า ลอง 2 ตู้แล้วก็ไม่ได้ โทรเข้า call center ข้างตู้อัปเดตตู้ก็ยังไม่ได้ call center แจ้งเป็นเพราะรถไม่สามารถเชื่อมต่อกับตู้ชาร์จ น่าจะเกิดจากปัญหาที่ตัวรถ จังหวะนั้นบอกได้คำเดียวว่า เอ้า โดนจนได้ นะฮะ ตรงนี้เขาก็ไล่มาเรื่อยๆนะฮะ ไล่ยาวเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยทางลูกค้าคนนี้เขาก็สรุปได้ใจความประมาณว่าทำไมเนี่ยขนาดบอกเซลล์ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ย้ำแล้วย้ำอีกเพราะว่าแฟนของลูกค้าคันนี้เขาต้องเดินทางไกลรถกลับมีธุระด่วนอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าทางเซลล์แล้วก็ทางศูนย์เนต้าเนี่ยก็แสดงความไม่เป็นมืออาชีพออกมานะฮะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าคนนี้เนี่ยดูเขาไม่ค่อยจะหัวเสียมากนะครับ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือเขารู้สึกว่าท้อใจมากกับการที่มีการบอกล่วงหน้าไว้แล้วเนี่ย แต่ทางศูนย์บริการก็ยังไม่สามารถทำได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีก1เคสนะฮะของ Neta X นะครับ ก่อนที่แอดเนี่ยจะมาสรุปสถานการณ์ในต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะเล่าอีกสัก1เคสแล้วกันนะครับ อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ เมื่อ 10 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ คนนี้เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าหลุดแล้วหายเลย แจ้งศูนย์ลองอะไหล่แนะนำหากาวดีๆติดกันไว้นะครับ หรือใครมีช่องทางหาได้เร็วกว่าแนะนำหน่อยนะครับ โอ้โห อันนี้เขาก็เป็นรูปที่เป็นประมาณว่าเหมือนมือจับนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยหลุดออกมาซะอย่างนั้นเลยนะฮะ แล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ อีกคนนึงเขาก็บอกว่าถ้าคนไม่เคยแกะใช้กุญแจสำรองอย่าไปแกะค่ะ ถ้าแกะครั้งหนึ่งแล้วมันจะหลวมแล้วปิดไม่แน่นแน่นอน โอ้โห เรียกว่าอย่างกับตัวต่อเลโก้กันเลยนะครับ อีกคนนึงเขาก็บอกว่าเคยหลุดตอนล้างรถเอง หลุดง่ายมากๆ เลยเอากาวติดไว้เลยนะครับ โอ้โห แล้วเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ เป็นคันสีขาวนะครับ คันแรกก็จะเป็นคันสีน้ำเงินนะครับ อีกคนนึงเขาก็บอกนะฮะ ก่อนหลุดเคยแกะออกมาหรือเปล่าครับ รถผมมันก็แน่นอยู่นะ ไม่เคยแกะนะครับเขาก็ตอบมาว่าอย่าใช้คำว่าแกะครับ เอานิ้วรูดก็หลุดครับ โอ้โห แค่นิ้วรูดเบาๆก็หลุดแล้วเหรอฮะอีกคนนึงก็บอกว่าคงหาอะไรมาติดดีกว่าครับแบบนี้นะครับอีกคนนึงก็บอกว่าครับถ้าได้อันใหม่มาโดนกาวแน่ๆครับโอ้โหนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ยาวมากๆเลยนะฮะอีกคนนึงเขาบอกว่าหลุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรออะไรทำนองนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะฮะแอดจะมาสรุปสถานการณ์นะฮะของทางด้านเนต้าหรือว่าเนชาออโต้นะครับที่ประเทศจีนเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เรียกว่าไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวแอดก็จะค่อยๆไล่เลียงเล่าให้เพื่อนฟังกันนะครับ โดยเรื่องราวอันนี้นะครับก็เกิดวันที่ 16 เดือน 10 ปีนี้เลยนะฮะก็คือที่ผ่านมานี้เองนะครับเรื่องราวตรงนี้เขาบอกว่าเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมนะครับชาวเน็ตจำนวนมากอ้างบนแพลตฟอร์มสาธารณะนะครับว่าเนชาออโตโมบิลนะครับไม่จ่ายค่าจ้างพนักงานในเดือนกันยายนตรงเวลานะครับต่อจากนั้นเรื่องก็หมักดองต่อไปมีรายงานว่าเนชาออโตโมบิลจ่ายค่าจ้างของเดือนก่อนหน้าในวันที่ 15 ของเดือนนะครับเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมนะครับเนชาออโต้ตอบสนองต่อสื่อและระบุว่าพนักงานแนวหน้าและพนักงานโรงงานของบริษัทจะได้รับค่าจ้างตรงเวลาล่าสุดผู้บริหารระดับกลางและอาวุโสของบริษัทได้ปรับโครงสร้างเงินเดือนและการจ่ายเงินเดือนรายบุคคลเท่านั้นที่ช้าลงเล็กน้อยในช่วงบ่ายของวันนั้นคนวงในของเนชาออโต้บอกกับ China Business News ว่าได้รับค่าจ้างเดือนกันยายนในบ่ายวันนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ค่าจ้างตรงเวลาเพียงวันเดียวนะครับตรงนี้เขาก็เหมือนมาพูดนะฮะว่ามีการจ่ายเงินเนี่ยเริ่มที่จะช้าลงนะครับและเขายังกล่าวนะฮะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกในปีนี้ที่เนชาออโตโมบิลรายงานการค้างค่าจ้างในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้มีการเปิดเผยว่าเนชาออโตโมบิลเลื่อนการจ่ายโบนัสสิ้นปีและการจ่ายกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและค่าจ้างก็ถูกเลื่อนออกไปด้วยอย่างไรก็ตาม CEO ของเนชาออโตโมบิลได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวโดยกล่าวว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพกำลังถูกหักและจัดเก็บโดยศูนย์กองทุนสำรองเลี้ยงชีพของรัฐบาลโบนัสสิ้นปีนั้นเกี่ยวข้องกับการประเมินผลงานของพนักงานเนื่องจากผลการปฏิบัติงานประจำปีของพนักงานยังคงอยู่นะฮะภายใต้การตรวจสอบและยืนยันขั้นสุดท้ายและข่าวเขายังบอกนะฮะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวการล่มสลายของ การผลิตรถยนต์นะฮะที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆบ่อยครั้งนะฮะได้กระตุ้นให้เกิดความกังวลของตลาดแล้วก็เกิดความกังวลอย่างเนชาด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เกาเหอออโตโมบิลนะยังได้ประกาศล้มละลายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะและการปรับโครงสร้างใหม่ขององค์กรและตลาดได้ตั้งเป้าไปที่กองกำลังรถยนต์สร้างรายใหม่รายต่อไปล้มละลายในฐานะม้ามืดนะครับซึ่งผลการดำเนินงานของเนชาออโตโมบิลเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดของประเทศจีนเนี่ยมีความกังวลนะเขาบอกว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เป็นที่น่าพอใจอย่างแน่นอนนะครับในปี 2565 เนี่ยยอดขายมากกว่า 150,000 คันต่อปี แล้วก็เนชาเนี่ยกลายเป็นผู้นำทางด้านการขายของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผู้ผลิตรถยนต์รายใหม่นะครับซึ่งแซงหน้าเว่ยเสี่ยวไหลนะครับผมอย่างไรก็ตามตั้งแต่ปี 2566 ยอดขายเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะเมื่อเทียบเป็นรายปีลดลงถึง 16% นะครับในปี 2566 เหลือแค่ 120,000 คันแล้วตั้งแต่ต้นปีนี้นะฮะเนื่องจากการแข่งขันในตลาดเนี่ยมีแรงกดดันเพิ่มขึ้นยอดขายที่ลดลงของเนชาออโตโมบิลจึงยังไม่บรรเทาลงนะฮะยอดขายสะสมของเนชาออโตโมบิลในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2567 อยู่ที่ 85,908 คันก็ลดลงอีก 12.1% นะฮะเมื่อเทียบเป็นรายปีและทำได้เพียง 43% ของเป้าหมายยอดขายที่ตั้งไว้ 200,000 คันนะครับ แล้วสื่อนี้เขาก็ยังกล่าวต่อนะฮะว่าเงินทุนของเนชาออโตโมบิลเนี่ยไม่เพียงพออีกต่อไปนะฮะโอ้โหเรียกว่าน่าสนใจนะฮะตั้งแต่ปี 2564 ถึงปี 2566 นะฮะผลขาดทุนสุทธิของเนชาออโตโมบิลเนี่ยอยู่ที่ 4.84 พันล้านหยวนเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าเยอะนะฮะแล้วปีล่าสุดนะครับก็ขาดทุนประมาณ 6,000 ล้านหยวนนะครับเรียกว่ามีผลขาดทุนสะสมมากกว่า 18 พันล้านหยวนใน 3 ปีนะฮะณสิ้นปี 2566 เนี่ยเงินสดรายการเทียบเท่าเงินสดของเนชาออโตโมบิลเนี่ยเหลือเพียง 2,000 ล้านหยวนเท่านั้นนะฮะโอ้โหเรียกว่าขาดทุนเยอะมากเลยนะครับสำหรับเนชาออโตโมบิลนะหรือในบ้านเราที่เรียกว่าเนต้าออโต้นั่นเองนะฮะเรียกว่าคนจีนเนี่ยเริ่มที่จะมาเพ่งเล็งนะฮะเริ่มมีการที่เรียกว่าจ่ายเงินพนักงานเนี่ยช้าลงนะครับจนพนักงานเนี่ยเขาให้ข่าวกับสื่อนะฮะแล้วก็สื่อเขาเริ่มมีความกังวลโดยไปดูผลประกอบการของเนต้านะครับซึ่งเรียกว่าผลประกอบการเนี่ยก็เรียกว่าขาดทุนยับก็เป็นได้เหมือนกันนะฮะจากสื่อจีนเขาก็บอกมานะครับแต่เขายังบอกนะฮะว่าเนต้าเนี่ยยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ตลาดที่ประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซียรวมถึงมาเลเซียเนี่ยเขายังทำยอดขายพอใช้ได้นะฮะเขาบอกว่าในตลาดที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถทำยอดขายเป็นอันดับ 2 รองจาก BYD เลยนะครับยังไงเราก็ต้องมาตามกันต่อไปนะครับว่าทางด้านเนต้าออโต้เนี่ยจะสามารถรอดจากวิกฤตตรงนี้ได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเรื่องราวของการที่จ่ายเงินพนักงานช้าแล้วก็การที่มีผลขาดทุนเนี่ยสูงขนาดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นข่าวดังเหมือนกันนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยอย่างที่แอดเคยเล่าให้ฟังนะฮะว่าสื่อเนี่ยเขากำลังมองว่า แบรนด์ที่ไม่ได้แข็งแกร่งเนี่ยกำลังจะตายไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อาจจะเหลือแบรนด์ที่แข็งแกร่งไว้แค่ประมาณ 4-5 แบรนด์เท่านั้นนะครับอย่างที่แอดเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะก็ คอมเมนต์มาบอกแอดได้นะครับถ้าแอดว่างแอดจะเข้าไปคุยด้วยนะครับกับเรื่องราวการขาดทุนมโหฬารของเนต้านะครับแล้วเนต้าเนี่ยจะสามารถอยู่รอดในประเทศไทยได้หรือไม่นะครับแต่ส่วนตัวแอดพูดตามตรงนะว่าแอดก็ชื่นชอบดีไซน์นะฮะแล้วก็ขนาดตัวรถของ Neta X เหมือนกันนะฮะแล้วก็เรื่องราคานะก็เรียกว่าไม่ได้แพงนะยังไงแอดก็ขออวยพรให้เนต้าเนี่ยประสบความสำเร็จยอดขายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ ขอให้เนต้าเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้จงได้นะครับ วันนี้แอดฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้แอดลานะครับ สวัสดีครับ